สวัสดีค่ะเพื่อนๆ นี่ก็จะเป็นสูตรหวยลาวพัฒนาประจำงวดวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม สองห้าหกหก นะคะ สูตรที่ Wi May วางให้เพื่อเป็นแนวทาง เป็นการคิดคำนวณย้อนหลังทางคณิตศาสตร์ ไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมาย สูตรทุกสูตรก็มีเข้ามีหลุดก่อนเพื่อนๆจะนำไปใช้ให้เพื่อนๆพิจารณาให้ดีก่อนนำไปใช้นะคะ มาค่ะมาดูสูตรย้อนหลังของงวดที่ผ่านมานะคะ งวดที่ผ่านมานะคะ Wi May ให้ไปสองสูตรนะคะ สูตรแรกหลุดนะคะคำนวณได้แปดกับเก้า ผลหวยลาวพัฒนางวดวันที่ ยี่สิบสี่ ที่ผ่านมาออก สองห้าเจ็ดสอง นะคะ ก็หลุดนะคะ สูตรแรก สูตรที่สองนะคะ ยังเดินต่อนะคะ Wi May ก็เลยเอามาคำนวณให้เพื่อนๆดูนะคะ วิธีคำนวณนะคะ ก็เอาหลักหน่วยบวกสองครั้ง บวกกันแล้วก็จะได้สิบสี่ เอาสี่ตัวเดียวเดินหน้าไปหนึ่งแต้มได้สี่กับห้านะคะ งวดถัดมาออกแปดหกสี่เก้าเข้าที่เลขสี่นะคะ งวดถัดมาคำนวณได้แปดกับเก้า งวดถัดมาออกเก้าแปดสี่หกเข้าที่เลขแปดแล้วก็เลขเก้านะคะ งวดถัดมาคำนวณได้สองกับสาม งวดถัดมาออกแปดห้าเจ็ดสามเข้าที่เลขสามนะคะ งวดถัดมาคำนวณได้หกกับเจ็ด งวดถัดมาออกห้าสี่แปดเจ็ดเข้าที่เลขเจ็ดนะคะ งวดถัดมาคำนวณได้สี่กับห้า งวดวันที่ยี่สิบสี่ที่ผ่านมานะคะ ก็ออกสองห้าเจ็ดสองเข้าที่เลขห้านะคะ งวดวันที่ยี่สิบหกจะถึงนี้วิธีคำนวณค่ะ เอาหลักหน่วยบวกสองครั้ง บวกกันแล้วก็จะได้สี่กับห้านะคะ งวดวันที่ยี่สิบหกจะถึงนี้เด่นสี่กับห้าจะเดินต่อหรือไม่ อันนี้ก็ไม่อาจทราบได้นะคะ มาค่ะ มาดูสูตรใหม่นะคะ วิธีคำนวณค่ะ เอาหลักพันบวกหนึ่งครั้ง หลักร้อยบวกหนึ่งครั้ง หลักหน่วยบวกหนึ่งค่ะ ขอโทษนะคะ หลักสิบบวกหนึ่งครั้ง หลักหน่วยบวกหนึ่งครั้ง บวกกันแล้วก็จะได้หกกับเจ็ด งวดถัดมาออกสี่ศูนย์เจ็ดเจ็ดเข้าที่เลขเจ็ดนะคะ งวดถัดมาคำนวณได้แปดกับเก้า งวดถัดมาออกแปดหกสี่เก้าเข้าที่เลขแปดแล้วก็เลขเก้านะคะ อ่า สอง สองสูตรนี้จับคู่ก็เข้าคู่นะคะ งวดถัดมาคำนวณได้เจ็ดกับแปด งวดถัดมาออกเก้าแปด สี่หกนะคะ ก็เข้าที่เลขแปดนะคะ งวดนี้ก็จับคู่ก็เข้าคู่นะคะ งวดถัดมาค่ะ คำนวณได้เจ็ดกับแปด ออกแปดห้าเจ็ดสามเข้าที่เลขเจ็ดนะคะ ถ้าจับคู่ก็เข้าคู่นะคะ งวดถัดมาค่ะ คำนวณได้สามกับสี่ อ่า ออกห้าสี่แปดเจ็ดเข้าที่เลขสี่นะคะ ไม่เข้าคู่นะคะ งวดถัดมาคำนวณได้สี่กับห้า งวดถัดมาออกสองห้าเจ็ดสองเข้าที่เลขห้านะคะ ชนห้านะคะ งวดวันที่ ยี่สิบหก จะถึงนี้นะคะ วิธีคำนวณค่ะ เอาหลักพันบวกหนึ่งครั้ง หลักร้อยบวกหนึ่งครั้ง หลักสิบบวกหนึ่งครั้ง หลักหน่วยบวกหนึ่งครั้ง บวกกันแล้วก็จะได้หกกับเจ็ดนะคะสองสูตรนี้ไม่ชนกันนะคะ Wi May ก็เลยจะจับคู่นะคะ เอาสองสูตรนี้มาจับคู่ให้เพื่อนๆนะคะ มาค่ะ มาดูย้อนหลังกันก่อนนะคะ งวดที่ผ่านมานะคะ งวดที่ผ่านมานะคะ ผลหวยลาวพัฒนางวดวันที่ ยี่สิบสี่ นะคะ ก็ออก สองห้าเจ็ดสอง นะคะ ก็เข้าไปที่ตัวเน้นนะคะ สองห้าก็ออกตัวกลับนะคะ Wi May เน้นให้ห้าตัวนะคะ สี่ตัวนี้ไม่ได้เน้น ไม่ ไม่ทราบว่าเพื่อนๆได้ซื้อหรือเปล่า ถ้าซื้อก็จะถูกทั้งบนทั้งล่างนะคะ ส่วนสามตัวนะคะ Wi May ก็เน้นให้ห้าเช่นกันนะคะ มีตัวนี้ ตัวนี้ ตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้นะคะ แล้วก็ตัวนี้ ตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้นะคะ ผลหวยลาวพัฒนาออก สองห้าเจ็ดสอง นะคะ ก็เข้าไปตัวเน้นนะคะ ตรงๆนะคะ ห้าเจ็ดสอง นะคะ ก็ยินดีกับเพื่อนๆที่ติดตามนะคะ ยินดีที่มีโชคและโชคดีนะคะ มา มาค่ะ มาดูของวันที่ ยี่สิบหก นะคะ วันที่ ยี่สิบหก นะคะ Wi May ก็เอาสูตรที่สองนะคะ เป็นสูตรใหม่นะคะ ได้หกกับเจ็ดนะคะ สูตรเก่าที่ลงให้งวดก่อนนะคะ ได้สี่กับห้า งวดนี้ก็ได้สี่กับห้าเช่นกันนะคะ อ่า อันนี้สูตรเก่านะคะ อันนี้สูตรใหม่นะคะ ส่วนสูตรนี้นะคะ สูตรนี้ก็งวดที่ผ่านมานะคะ ก็เป็นงวดที่สิบห้า งวดนี้เป็นที่งวดที่สิบหกนะคะ ก็คือสูตรนี้นะคะ สูตรนี้นะคะ งวดก่อนโน้น Wi May ลงให้นะคะ สี่ห้า ก็เข้าทั้งสี่และห้า งวดที่ผ่านมานะคะ ออก ห้าสองเจ็ดสอง ก็เข้าที่เลขสองนะคะ หลักสิบล่างแล้วก็หลักหน่วยบนนะคะ งวดนี้คำนวณได้หนึ่งกับสองนะคะ Wi May ก็เลยเอา สองสูตรที่ให้ดูเมื่อสักครู่กับสูตรสูตรนี้นะคะ มา มาจับคู่ให้เพื่อนๆนะคะ Wi May จะเลือกสูตรใหม่เป็นสูตรเด่นนะคะ Wi May ก็จะจับให้ หกสี่ หกห้า หกหนึ่ง หกสอง เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง หรือว่าสี่กับห้าจะยังเดินต่ออยู่ก็ให้เพื่อนๆจับ สี่หนึ่ง สี่สอง ห้าหนึ่ง ห้าสอง นะคะ ส่วนเพื่อนๆจะชอบหกหรือเจ็ด ถ้าเพื่อนๆชอบหกก็ให้เพื่อนๆเน้นไปที่หกนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบเจ็ดก็ให้เพื่อนๆเน้นไปที่เจ็ดนะคะ สามตัวนะคะ Wi May จับให้ หนึ่งหกสี่ หนึ่งหกห้า หนึ่งเจ็ดสี่ หนึ่งเจ็ดห้า สองหกสี่ สองหกห้า สองเจ็ดสี่ สองเจ็ดห้า นะคะ ที่ Wi May ไม่ได้ทำตารางให้แบบนี้นะคะ งวดนี้แบบ มันไม่ค่อยจะชนกันนะคะ ขนาดชนกันก็ยังหลุดนะคะ มีทั้งหมด สิบสี่ สูตรนะคะ ที่ Wi May ให้ดูเมื่องวดที่ผ่านมานะคะ ก็เข้าไป แปด สูตรนะคะ ก็หลุดไป หก สูตรนะคะ ส่วนงวดนี้นะคะ รวมทั้ง ที่อยู่ในตารางนี้แล้วก็ของเก่ารวมแล้วก็เกือบ ยี่สิบ สูตรนะคะ Wi May ก็เลยไม่เอามาให้เพื่อนๆดูนะคะ เดี๋ยวมันจะยากกับการจับนะคะ Wi May ก็เลย เอามา ให้เพื่อนๆดูแค่สามสูตร แล้วก็จับให้เพื่อนๆแค่สามสูตร มันจะได้ง่ายต่อการ จับแล้วก็ง่ายกับการซื้อด้วยนะคะ เดี๋ยว Wi May จับ ให้เยอะเกินไป เดี๋ยวก็ มันเยอะเกินไปนะคะ สำหรับท่านใดอยากเข้ากลุ่มนะคะ ในกลุ่มเมื่อวานนะคะ ก็เน้น ตัวตัวเจาะ ตัวเจาะนะคะ แล้วก็ตัวเจาะสองตัว แล้วก็สามตัวนะคะ เน้นให้ในกลุ่มก็เพื่อนๆในกลุ่มก็โชคดีและมีโชคนะคะ ท่านใดอยากได้น้อยตัวนะคะ ก็สามารถแอดไลน์มาที่ ไลน์ ไอ ดี นะคะ สองห้าสองหนึ่งสามศูนย์ห้า นะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามทาง YouTube นะคะ ขอบคุณมากค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ